ใครที่ไม่ดื่มนม ใครไม่ชอบดื่มนม ใครไม่เคยดื่มนม ตัวเล็กตัวเล็ก
เอ่อสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Running into the Game World นะครับ part ที่ สิบสี่ นะครับ ขอบอกว่าเรามาได้เกือบครึ่งทางแล้วนะฮะ ในการ crack เกมในครั้งนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจบมันจะจบยังไงนะ แต่มันยังไม่จบหรอก หนทางมันอีกยาวไกลอะโอเค จัดคงจัดของเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะไปลุยกับ เดี๋ยวเพิ่งลุยสิ ขออัพปืนก่อนสิ อัพปืนปืนกลครับ ไอชั่วครับ หมื่นสองเลยเหรอ มันไม่แพงไปเหรอครับ ปืนเราก็ไม่ใช่กระจอกนะครับ อืม ให้เชลว่ามั่ง สิบสามนัด โอเค ซ้อน อ่ะ ไป ใน part นี้เราก็จะเจอกับบอสแล้วนะครับ เอ่อ สอง part นี้นะ <laughs> สองหรือสาม part เนี่ยแหละ ไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็เจอเจอกับบอสแล้ว วินมันหายหัวไปไหนเนี่ย แล้วกูจะไปรู้ไหมล่ะถามกูเนี่ย ไม่มีใครรู้เลย ช่างแม่ง เราไปเรื่อยๆเนี่ยก็พักแล้วกัน สตาร์ทเรือ จอส ขอบคุณ เฮ้ย อีอากาลีขับไปขับไปเดี๋ยวถ่วงให้ อีอัศจารีอัปปีหัวดอเออไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยอะไรขยาวเนาะไม่กูกูกูเคยลุยกับเด็กแว้นแล้วกูต้องมาลุยกับเรือแว้นอีกเนี่ยอีหอยไอ้เชี่ยมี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 มัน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 ต้องยิงถังน้ำมันโดนดิโดนเออโดนกูยิงมั่วโดนเลย อ้ายไม่ต้องยิงแม่ง เปลืองศูนย์ ผมว่ากระสุนผมมีเยอะนะครับกระสุนปืนกลเนี่ย เอ้ย เราก็ต้องไปกดปุ่ม กดปุ่ม เจอพี่ปืนกลก่อน เฮ้ยเชี่ย แมลง เช่า no wish มันตามเรามาปะวะ เอ้ย เอ้ย เชื่อว่าเป็นไรไหมมึงเผา เผาเพื่อนกู นั่น นั่น แมลง แมลง บดบี้ขี้แมลง เจาะ เจาะ เอ้ย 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 มันอยู่นี่ อ๋อ กด หืม เยสเงิน หนึ่งร้อยบาท รางวัล รางวัลสำหรับนักสู้ ไม่อะไม่อะ ไอ้เหี้ย มึงยังไม่ตาย ไอ้สัตว์ มึงก็ตายซะ ตายซะ ถ้ายังไม่ตายก็ตายซะ ข่วยเอ้ย ระเบิด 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 เอ้ย เชี่ย เกือบแล้วมองไม่เห็น ไม่ดีเลยนะน้อง ห้ามเล่นนะ อย่ามาเล่นอย่างนั้นกับพี่อีกนะ ถึงมาถึงเวลาใช้ปืนกลแล้วล่ะ มันถึงเวลาแล้ว ไปกันเตอะ เล็งมาแต่ใกล้ เชี่ย อย่า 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 เฮ้ย เฮ้ย ย่อ หลบก่อน เฮ้ย ไม่ดีเว้ย เฮ้ย โอ้โห แม่ง อย่างกับหนังแอคชั่น ฟอร์มยักษ์ แต่ไม่ใช่นะครับ มันเป็นเกม เกม เกมแอคชั่นฟอร์มยักษ์ ไอเชียด กูเล็งไม่โดน เออ มันไม่ดีนะน้อง อาย มึงอย่ามาซ้ำดองแถวนี้นะเฟ้ย เอ้า ใคร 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 มึงอย่าให้รู้ อย่าให้กูจับได้นะมึง YouTube YouTube บอกให้รีโหลด YouTube ไป เยี่ยมกระสุน เย็ดกระสุน เดี๋ยวนะ วิโหลดิง ฉีดให้กูเลย เย็ด กูต้องการสิ่งนี้ กูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยลบไปก่อนไปก่อนไปก่อน มึงเล่นมึงเล่นงี้ใช่ไหม ได้เลยอีหนู โอ้ยหอย เลิกยิงสักทีแม่งหลับกันยิง ไนท์ช็อตโอ้ผมเกือบตายตรงเนี้ยถ้าเล็ง ซูมปืนไม่เป็นนะแม่งเกือบตายจริงๆยิงดักไว้เฮ้ย ไป ไอ้เชี่ยเอ้ย ชดไอ้ชด ไอ้ชด มึงติดหนี้กูไว้ไอ้ชด มึงกูจะชดมึง เก็บระเบิดเก็บระเบิด เนี่ย อะไรกันนะกันหนาเนี่ย อ่ะ เฮ้ยชิว กดกดกดพร้อมกันนะเชลเชลเชลว่า จุ๊บ นานทางเปิดแล้วครับ แล้วก็ บุกลุยตะลุมบอลเข้าไปลุยให้มัน ไข่แตกกระจาย ด้วยหัวใจ และโดนแหก ไม้ตายคมแฝก ไม้ตายคมแฝกแล้วกูจำไม่ได้ จำไม่ได้จำไม่ได้ไปเร็วขึ้นเรือแล้วจำไม่ได้ช่างมัน ช่างมันปิดงานเว้ย ไปสิจอร์ด แม่ง แล้วไอ้เชล ออกมานี่ก็จะ ก็จะต้องเจอเออร์วิน เออร์วิน เออร์วิน อีวิน อีวินครับ หลังจากที่เราตามหามันมานาน แล้วก็มาปะปะทะกับเรือมัน โอ้โน โอ้เชี่ย สวยแล้ว โอ้ย เรือกู เรือ เรือจะจม เรือผมจะจมแล้ว เดี๋ยว ไม่ ไม่ อ่า อีวิน เกาะไว้ เราต้องไป เราต้องไปขึ้นเรือลำนั้น ให้ได้ โอ้ย สัตว์แม่ง สัตว์เป็นบ๊อบมาเล่เลยเฮีย นี่ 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 ยิงชาวปิกาจู เออร์วินหน้าตาแกผิดหวังมาก เอ็กเซล่า มอบหมายฉันทำงานนี่ แม่ง เออร์วิน แม่งเห็น แม่งห่วงแต่เงินไอ้สัส มันเป็นคนที่ร่วมมือกับ เอ่อ ไอ